สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาส่งงานนะครับผม เป็นฝาแฝด กำคอฝาแฝดนะฮะ เป็นแฝดที่เหมือนกันมากนะฮะ มีท้ายแดงนะครับผมตัวท้ายแดงแล้วก็ท้าย น้ำเงินนะครับ ไม้แผ่นเดียวกันเลย รางทองเหลืองทั้งคู่นะครับผม ตัวแรกนี้นะครับตัวแรกนี้ จะใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงนะครับผมเพราะว่าพี่แกขอเพิ่มเติมความยาวมานิดนึงนะฮะ เป็นของพี่เชนนะครับผมของพี่เชน นี่ก็เป็นกระบอกที่2ที่3แล้วนะฮะ พี่แกอุดหนุนไป ยังเหลือมือสอดอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ทำนะครับ <laughs> ส่งงานตัวนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ แกะลาย checker นะครับผมทั้งสองด้านเหมือนกัน เดี๋ยวดูทีละด้านก่อนเนาะ สเต็ปนี้ทั้งคู่นะฮะ ตัวแรกนี้ ชักอยู่ที่80เซนนะครับ ทิ้งปลายยาวๆไปเลยนะครับนี่ยาง15มิล4มิลฮะ roller ในค้างคาวนอกนะครับ ปึ๊บรางทองเหลืองนะฮะรางทองเหลืองนี่ รับได้ตั้งแต่4มิลขึ้นไปถึง5มิลนะครับ สเต็ปเดียวกันเลย2ตัวนี้เนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ เป็นของพี่เจือนะฮะพี่เจือนี้ก็ อุดหนุนไปหลายกระบอกแล้วนะครับเหมือนกันเลยนะครับผม พี่แกขอให้แกะลาย checker ให้นะครับแล้วก็เพิ่มเติม รางทองเหลืองนะฮะ มีหูกวินทั้งคู่นะครับผมพร้อมสายสะพายแต่สายสะพายไม่ได้ติดมาเนาะ ถ่ายให้ดูหูกวิน นี่เลยสเต็ปเดียวกันนะครับตัวนี้ ของพี่เจือนี่ แกขอชักที่85นะครับผม ปึ๊บ นะฮะดึงยาง85เซน เดี๋ยวดูให้ดูโก่งไกครับอึ๊บ นี่เลย โก่งไกจะเป็นแบบนี้ทั้งคู่นะครับ งานมือนะฮะ อีกด้านแล้วกันเนาะ ชึบ เป็นตัวกำคอตัวนี้ที่ผมเรียกว่ากำคอ หลังบิดนี่เองนะครับผม อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้หลังบิดนะฮะเดี๋ยวถ่ายตอน ด้านหลังให้ดูปุ๊บนี่ไง ลายเส้นที่ น่าจะพิ้วแล้วแหละนะฮะ ตัวนี้จะท้ายจะยาวกว่าปกตินะครับผมเพราะว่าพี่แกขอมาเนาะ เพิ่มความยาวไปนิดนึงจะยาวกว่าตัวนี้ เดี๋ยวดูตัวนี้กันบ้างนะครับ หนักก็เกือบ3 โลทั้งคู่เลยนะฮะ2 โล 8 2 โล 9นี่ครับโครงไกก็ เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ หลังบิดเหมือนกันนะฮะ ท่านใดอยากได้กำคอทรงนี้ก็เรียกว่า ทรงกำคอหลังบิดแล้วกันเนาะเพื่อง่ายในการสื่อสารนะฮะ ท้ายก็อันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะครับผม แกะออกแล้วก็จะเงาวิ่งไปเลยเดี๋ยวเราลองแกะดู เพราะว่าผมจะ แกะตอนแพ็คนะ นี่ แกะออกแบบนี้นะฮะ ปั๊บ ลอกคราบ ก็จะเงาเรียบอย่างเงี้ยครับผม เหมือนกันทั้งคู่นะฮะ ดูระบบกลไกกันก่อนนะครับผม เป็นไกเซฟนกนะครับ นี่ เดี๋ยว ต้องใช้มือดันนิดนึงนะฮะ ขึ้น safe ก็อย่างนี้ครับผม ปลด safe นะฮะ ดันไปตรงๆนะครับปึ๊บเนี่ยเข้าแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ test ให้ดูนะฮะ วันนี้อยู่คนเดียวเลย อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมใช้ลูก4 มิลนะฮะ4 มิลเอามาถ่ายให้ดูเนาะ โอ้ย เลื่อนลื่นลื่นนะฮะลื่น ใส่ไม่ยากครับ พี่แกเคยเล่นอยู่แล้วน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะ ปลด safe ก็ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านต่อไปนะครับก็ รอได้เลยนะครับผมที่จองมาได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทยอยทำตามคิวไปนะครับ อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างเนาะ ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนนะครับผมก็ได้เรื่อยๆครับ ทั้งสองท่านก็โอนยอดเต็มมาแล้วนะฮะ ตั้งแต่เริ่มทำนู่นนะ <laughs> ตั้งแต่ตอนจองเลยแล้วกัน นะพี่แกก็โอนมาให้หมดแล้วโอเคเดี๋ยววันนี้บ่ายน่าจะส่งของพี่ เจือนะฮะส่งของพี่เจือไปก่อนของพี่เชนนี้เดี๋ยวถามอีกทีนะครับ ว่าแกจะรอส่งพร้อมมือสอดหรือว่า ส่งไปก่อนนะครับผม ประมาณนี้ครับผมสนใจก็สอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0611977175 นะครับ เบอร์ช่างแปะรับสายนะครับ ID Line ก็อันเดียวกันเลยนะฮะลองทักมาพูดคุยกันได้เนาะ สอบถามได้
ฮัลโหล
เจอกันอีกคลิปหน้านะครับท่านต่อไปเตรียมรอเลยนะครับผม ก็จะมี
แต่ว่าคือเคยจะเปลี่ยน
เขาเรียกอะไรนะกำคอทรงนี้
ตาม สอง
อีก2ตัวแล้วก็เป็นมือสอดนะฮะ
เออแต่ในเพจของกู
โอเคครับผมสวัสดีครับ
เสื้อ ก็ต้องไว้วันเสาร์